ด้วยความรักความสามัคคีและเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ด้วยความผสมผสาน
ที่มีโอกาสได้ต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะค่ะ
ท่านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ทั้งระดับอำเภอระดับจังหวัดนะครับ และก็สุดท้ายก็คือระดับภาค
ของเอกลักษณ์ในวัฒนธรรมสามเชื้อชาติได้แก่ ชาว สายจีนซึ่งมีวัฒนธรรมประเพณีและความเชื่อที่แตกต่างกัน
ศึก มวยรอบ ต้านภัยยาเสพติด สร้างสันติสุขชายแดนใต้
สุขใจ จากจุดเล็กๆที่มันเติบโตด้วยความเข้าใจ ที่แห่งนี้มีความสมบูรณ์
I know you do, but you go.
คือบ้านของฉัน ยะลา ซิตี้
วิชาช่างยาลอ ไปก้าวไปได้
<laughs>
ตามโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งในสนามในขณะนี้นะคะที่ทุกท่านได้ติดตามรับชม
ในด้านของการนำเอาศิลปะวัฒนธรรมนะครับ การแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ถือว่าเป็นน้องๆที่มีความสามารถในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ของบ้านเราครับ
ค่ะ และตามมาด้วยขบวนพาเหรดทัพนักกีฬาจากจังหวัดปัตตานีนะคะ
ครับ
ตามมาด้วยขบวนพาเหรดทัพนักกีฬาจากจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ครับและลำดับจากนี้ไปครับขออนุญาตตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานและบริหาร
ปี นักเรียนอาชีวศึกษาและศึกษาการศึกษานอกระบบ และนักเรียนนักศึกษาระดับอุดมศึกษาอายุ สิบแปด ปี และ ยี่สิบ ปี ได้มีนโยบายสนับสนุนให้มีการส่งเสริมการกีฬาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กระทรวงศึกษาธิการ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายสนับสนุนการส่งเสริมกีฬาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเกียรติแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน ขออนุญาตเรียนเชิญรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนการอุดมศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คน
แก่ จังหวัดสงขลาครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกจังหวัดในทุกประเภทกีฬานะคะ แล้วก็ยินดีกับจังหวัดสงขลาด้วย ขอเสียงปรบมือดังๆ
ผมมั่นใจว่า นโยบาย สานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายท่านนายกนั้น กระทรวงศึกษาโดยความร่วมมือของ ทั้งห้าจังหวัด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอปิดมหกรรมกีฬาภาคฤดูร้อนนักเรียนนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้
ดวงดาวแห่ง
มีเรื่องจะบอกเราถ่ายทอดสดด้วยนะ มามามาถ่ายทอดสด
ดีใจนะถ้าคงคงเสียใจถ้าไม่ได้มาเพราะได้เห็นได้เห็นความพร้อมเพรียงได้เห็นความอดทนได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆท่ามกลางแดดร้อนเนี่ยเขาก็เขาก็ยังสู้แล้วเขาก็ตั้งใจแล้วก็ยิ่งทราบยิ่งทราบถึงถึงถึงข้อมูลเดิมระหว่างการแข่งขันแล้วผมเดินคุยเองเนี่ย ผมรับรับความรู้สึกได้ว่าเด็กเขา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 สนใจแล้วก็สนุกรวมทั้งรู้สึก ผมทักคุณครูหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็เต็มใจเขาก็มีพลังที่จะมาทำงานนี้ให้กับเด็กๆผมว่าถ้าคุณครูเต็มใจเด็กมีความสุขผมว่าผู้ปกครองเขาก็มีความสุขนะและโครงการกีฬาเป็นอะไรที่ดีมากนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยผมนี่แหละที่ผมมอบหมายขอบคุณท่านผู้ว่าผู้ว่าอยู่ไหนท่านผู้ว่าเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดผู้ว่าที่สนับสนุนทุกอย่างนะครับคือเราเรามองตอนเนี้ย ทั้งทุกกระทรวงเนี่ยตามนโยบายท่านนายกเนี่ย เรามองทิศทางในการแก้ปัญหาไปในทางเดียวกัน แล้วร่วมกันคิดร่วมกันแก้ร่วมกันเติมเต็มนะครับผมก็เรียกว่ามันมันเห็นแสงสว่างแล้วในการแก้ปัญหา ผมมองดูแล้วเนี่ยเห็นแววตาเด็กเพราะผมเคยมีประสบการณ์ในหลายปีสมัยที่ผมยังไม่เกษียณเนี่ยผมเห็นว่าตอนนี้มันดีขึ้นมากนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็อดพูดไม่ได้ว่าผมดีใจประการหนึ่งคือว่าคุณครูผมเองเนี่ยจัดการจัดพิธีปิดเอง ผมถามเขาแล้วบอกว่าเอ้ยการแสดงใครคิดลูกช่วยกันคิดค่ะเพลงใครเลือกช่วยกันเลือกค่ะจังหวะจากคนในการเข้าออกใครเป็นคนตัดสินใจช่วยกันคิดค่ะโอ้โหนี่เป็นอะไรที่ผมดีใจมากดีใจมากว่าแล้วไม่ได้มาจากไม่ได้มาจากว่าสพฐคนเดียวนะมาจากอาชีวะมาจากกศนมาจาก ทุกคนโดยท่านผู้ตรวจท่านก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงมีท่านผู้ว่าให้การสนับสนุนผมว่าที่ไหนก็ตามอ่ะถ้าทำอย่างนี้ได้นะปัญหามันแก้ได้หมด มันแก้ได้หมดจริงๆผมก็คิดว่าจะไปเล่าเรื่องนี้ให้ท่านนายกฟังว่าผมมาเห็นอะไรที่นี่นะครับ ดีใจครับดีใจ พี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนเนี่ยผมกล้าที่จะพูดแทนท่านนายกได้เลยเพราะท่านพูดอยู่เสมอแล้ว อย่างวันนี้ผมจะลงมาผมกราบเรียนท่านท่านก็ฝาก ท่านเป็นห่วงเป็นใยและฝากความระลึกถึงมาทุกคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านฝันที่จะเห็นคนใต้ของเราเนี่ยมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเหมือนแต่ก่อน ตามแนวทางที่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ทรงพระราชทานแนวทางให้เราเดินกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นผมคิดว่าเป็นความห่วงใยก็ฝากถึงพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับขอรับทราบว่ารัฐบาลท่านรัฐมนตรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกกระทรวงเนี่ย นึกแล้วก็เป็น ฝันที่จะให้ จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นสวรรค์กลับมาอีกเหมือนเดิมซึ่งผมดูแล้วมันใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคนะ
เออเหรอหนึ่งเลยเหนื่อยไหมคะ?